ไมเคิล ไมเคิล <laughs> สวัสดีตอนเช้า
Morning, cat folks.
Yeah, good morning พี่น้องสวัสดี ตอนเช้า
That was a quick holiday. We're going home now. <laughs>
<laughs> ไมเคิลมาคืนเดียวกลับบ้านแล้ว ไม่ใช่ค่ะ คือกลับจากไอโรงแรมเราก็จะไปอุบลเนาะค่ะ ก็จะมาเช็คอินอีกที่เนาะสวัสดีตอนเช้านะคะ พี่น้องค่ะ ไปอุบลด้วยกันนะคะ ก็ไปอยู่ยาวเลย2 อาทิตย์จ้าเนาะพี่น้อง เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศทาง Ubon-Yasothon ให้ดูนะคะ ทีนี้ก็จะไปเช็คอินมาแต่เช้าค่ะ มาแต่เช้าเลย เพราะว่ามันไฟรอบ 7 โมงค่ะ ต้องเช็คอินอย่างน้อย1 ชั่วโมงก่อนเนาะ น้องมิลียังอยู่ในอาการสลึมสลืออยู่จ้ะพี่น้อง <laughs> สลึมสลือคือง่วงนอนอยู่แล้วก็ปรับเวลายังไม่ได้เนาะเพิ่งคืนเดียวที่นี่คืนเดียวที่ไทยเราเพิ่งผ่านไปหนึ่งคืนใจนอนบ่หลับเลยพี่น้องนอนไม่หลับเลยไมเคิลไมเคิล why you not check? Yeah. ต้องมาเช็คดูนี่นะเห็นไหมอุบลออกแล้วค่ะ7 โมงไทยสมายค่ะเช็คอิน B&D ไปทางไหนดีไปทางนู้นพอไหมเพิ่นเห็นแล้วไปทางนู้นค่ะเช็คอิน B&D เอากระเป๋าไปโหลดไว้ อาจจะไม่ต้องเข็นกระเป๋าเนาะพี่น้องเนาะถ่ายบรรยากาศให้ดูกลับบ้านเอ้ยกลับบ้านต่างจังหวัด ดีใจค่ะพี่น้องดีใจมากๆ แล้วก็ตื่นเต้นเลยที่เจอครอบครัวเมื่อวานนี้เจอพี่ยุใจดีมากๆพาน้องเมลีไปเที่ยวกับลูกชายนี่แหละพี่น้องค่ะ ความสัมพันธ์มิตรภาพ มีจริงพี่น้องมิตรภาพแบบว่าจริงใจจากนี่แหละรู้จักกันจากยูทูบนี่มีจริง ๆ เลย ไม่รู้ว่าใครนะพี่น้องก็เลยถ่ายให้ดูว่าเป็นใคร เรียบร้อยแล้วค่ะ หมายถึงว่าสแกนตรวจความปลอดภัยเช็คอินอะไรเรียบร้อยอะไรเรียบร้อยเตรียมขึ้นเครื่องกลับอุบลจ้า <laughs>
ใช้เวลาเดินทางต่อจากนี้อีกประมาณ 50 นาที กัปตันยศพัฒน์นักบินผู้ช่วยอลงกรณ์และลูกเรือทุกคน พวกเรายินดีให้บริการท่านผู้โดยสารตลอดการเดินทางค่ะ
น้องเมลีหลับจ้ะนอนหลับ เพราะยังเปลี่ยนเวลาไม่ได้เนาะถ้าเป็นที่นี่โมง1 โมงที่อังกฤษก็ประมาณตี 1เนาะตี 1ก็หลับปุ๋ยแล้วถ้าที่อังกฤษนะ นางก็เลยเปลี่ยนเวล ยังไม่ได้ ยังงวยงงอยู่จ้ะใจก็เหมือนกัน ยังงงงอยู่ เป็นการเดินทางที่ยาวไกลแต่ว่า ชอบ อยากมาเนาะถ้าเป็นไปได้ก็อยากมา ทุก6 เดือนอยู่ละจ้ะ แต่มันแพง คงจะทุก1 ปีพอดีค่ะ น้ำท่วมอุบลไงโอ้ ถึงแล้วหอบมาลุงตุงนางถึงอุบลแล้วไหมเถอะ
Yeah, we're on our way now. Collect the luggage. Into arrivals. Give us. Another escalator again. On our way. We're nearly there.
ง่วงอยู่ใช่ไหม
Okay.
รับกระเป๋า มีปวดเยี่ยมไหมคะ อันนั้นห้องน้ำค่ะ ปวดเยี่ยมไหม
โปรดทราบคำประกาศครั้งสุดท้ายจากสายการบินไทยเที่ยวบินที่ BD 321 BD 321ซึ่งจะออกเดินทางไปยังดอนเมือง ขอเรียนเชิญผู้โดยสาร 5 ท่านสุดท้ายที่ใช้นามว่าคุณมานุวัน คุณธีรพงศ์ คุณปัณวัฒน์ คุณขวัญใจ
Oh, she got the bags.
และคุณภูมินกรุณาขึ้นเครื่องโดยด่วนณประตูทางออกหมายเลข3กรุณาออกหมายเลข3สถานีค่ะ
Suitcase, suitcase, suitcase. Go on, go on, go on. Good girl. And we go out. Finished. Meet our lovely family. Oh, welcome for you, Si.
Waiting for me.
Is this for you?
Yeah, that for me.
And here we are. Family taxis arrived.
สวัสดีบัวมากสวัสดีค่ะ
Lovely family. We love. Millie's a bit shy, but she'll be alright soon. And there's Pie. Saudi cap, bye, Saudi cap.
ไปไหนเมลี่ <laughs> ต้องได้เข้า7-Eleven ก่อนจะ
Let's all do a dance of joy.
เอ
<laughs>
อ Dancing for Joy ว่าสัน <laughs> ต้องได้เข้าเซเว่นทางจะกลับบ้านพี่น้องค่ะโอ้ยอยู่บ้านนอกคักเด้อไกลกะไกลค่ะจากอุบลชั่วโมงครึ่งนี่เนาะจันขับรถ ชั่วโมงครึ่งหมดเลยพี่น้อง แล้วด้านแรกไอ้ซื้ออันนั้นไปแล้วซื้อมะพร้าว for joy come on <laughs> for joy ติ้งนองอย่า ติ้งนอง for joy ซื้อบักพร้าวไปแล้ววันนี้ต้องซื้ออิหยังอีกเพิ่นน้องเมลี่ในเซเว่นบุ้ย ฝันไปบ่นี่ <laughs> เธอเลือกเสตะกาไว้จันในห้องอีพอนั่น โอ้ยวัน coffee ไมเคิล
Is it? Oh, I can't remember now. Which one is it?
Ice over there
Which one are we on this one?
you want คูบนี่
We'll have this big one.
Big one my god พ่อเธอไหมนี่ <laughs> มันไอซ์ทางพุ่น เอาน้ำแข็งหน่อยๆได้พอเธอ <laughs> มีคนถ่วง เอาใหม่คือสลัด
Which one of these is it?
This one espresso the espresso too.
Which one do I normally have? I cannot remember.
Yeah, I think you have this one, yeah. Press, yeah. โอ้นี่ละไมเคิลชอบมากๆ
Long time in it there.
Yeah, long time ไม่ได้กิน ไปน้องมานี่ไปเลือกสิลูก โอ้น้องเอาเลยเดี๋ยวแม่ไปเอานมให้หนูเร็วๆไปหานม ถ่ายให้น้าจอยดูน้าจอยโอ้ยไปฝากน้าจอย นมมีอย่างจันเพิ่นกิน
แม่น
นี่บ่เออ
เพิ่นจะทายดีว่าซั่น
เออน้องไม่ได้ก็สิเอาอยู่ใส่
คุณเด้ในสอบเด้สองนางนะ
ส่องอะไรอยู่ช่องนะลูก <laughs> อยู่ช่องไหนนะจันมาพาหลานเบาสึกเนี่ย ช่องไหนลูก นี่ลูกนี่
นี่แหละนี่แหละ
แล้วดัชมิลไม่ได้เกิดขึ้นกันน้องไม่ได้ก็กินดัชมิลเออโบตะกร้ามา จอยเอ้ยจอยนี่พูดถึงแต่จอยเลยแหนมตุ่มจอย แหนมตุ่ม <laughs> แล้วบานนี้ ไอเตาท่องนะจอยก็มากินไหมโอ้ยกินหอดจอยได้จอยเอ้ย
All right then.
เดี๋ยวจะซื้อไปฝากจอย แต่ว่าเด็กไม่อยู่ เดี๋ยววันหลังค่อยพาพี่ๆเข้าไป เออ เอาซื้อมา แต่มันหมดแล้วอันแบบที่ของฉันซื้อเนี่ยมันหมดแล้วมันมี3ห่อถ้ากินจักมื้อนี่ ไข่บ้านเฮามีบ่จันถ้าบ่มีต้องซื้อไปเด้ไข่ไก่
มี มีแต่ว่ามันก็บ่หลาย
มันมีบ่อยู่นี่ไข่ไก่
มีไข่ไก่
เออซื้อไข่ไก่ไปพร้อม เดี๋ยวจะเอาไก่กับตำบักหุ่งจ้า <laughs> มีบ่ตำบักหุ่ง โอเค โอ้ยตอนนะโอ้ สถานีต่อไปก็คือไก่ย่างบ้านแคน เอาตำบักหุ่ง <laughs> มีนี่อยู่หันแหละเด้อลุงเด้อ
สดบ่เนี่ย
ไม่เพิ่นสิว่าบ่สดจังไดเนาะ <laughs> ผู้เพิ่นขายก็สิว่าคือกล้าถามเนาะเพิ่นก็สิว่าสดแหล้วเนาะเอออิ่ม
ทำท่าถาม ทำท่าถาม อิ่มอยู่ดอกเนาะ อิ่มอยู่ดอก
เอาตับไปในเทียแม่รี่กินนะมันบ่มีแต่ตับแล้วมีแต่ไต
ไปกิน
ตับอย่างเดียวมันบ่นี่เออเอาตับ
แม่น
อุ่นได้ป่ะ เทียไม่ได้กิน ปกติถ้าฉันเฮ็ดมันกินอยู่เด้
พ่อใหญ่กินได้อยู่บ่ตับ
โอ้ยกินได้หมดซุอย่างเหรอ
เนาะเที่ยละอย่าง
เขาบ่ห้ามหยังดอก
เที่ยละอย่าง
เออ ขายดีบ่ค่ะ
ไก่ย่างมันแคนค่ะ
ไก่ย่างบ้านแคนเด้อจ้าเด้อ ขาดบ่ได้
ตำบักหุ่ง
ต้องตำบักหุ่งหุ่นตำแซ่บๆเด้อจ้า <laughs> แซวเพิ่นซื่อๆดอกพี่น้อง จอดซื้อมาสู่หม่องค่ะ บักพร้าวอ่อนแล้วก็เซเว่นแล้วก็มาตำบักหุ่งกับไก่ย่างบัดนี้ฮอดบ้านแท้บัดเที่ยวนี้เนาะ
แม่น
มานี่ เรื่องไอ้การ์ตูนอยู่เอง นี่ ครับ
<laughs> ตาดมหายไข้เร็วๆนะคะฉันหายป่วยเร็วๆเออหายแล้วได้หายแล้วเออ
หายแล้ว ตาหายแล้ว หายแล้วครับ
ได้เสียแขนยาวค่ะออกแดด
กะบ่ได้ออกแล้ว
เออ แต่บ่ได้ออกแดด
ใส่เสือตัวหน่อยเลยอยู่นะ
เสือกันอันนั้นเพิ่น หนาวยามขึ้นเครื่อง เดี๋ยวกินข้าวแล้ววะ
กินแล้วกินแล้วก็มานอนอยู่นี่
หรือว่าสิไปกินข้าว
ยังไม่ได้กินข้าวบ่